มากน้อยไหมคะ
ถ้าเป็นพวงแป้นกับพวงหัวจุกเนี่ยมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะทางด้านหน้าเนี่ยจะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูพวงหัวจุก ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างเงี้ย เป็น
มันจะเป็นๆอย่างนี้
พันพวง มาเป็นพวงแป้นค่ะ ค่ะแต่พวงหัวจุกเดี๋ยวพี่พาไปดูด้านหน้า
อ๋อ
เนาะค่ะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเพิ่งเอาดอแล้วเขาก็จะติดลูกค่ะ น้อยๆเลยค่ะก็จะติดลูกจำนวนเยอะซึ่งจะเป็นพวงๆเลยค่ะค่ะหลังจากนี้ก็อีก3 เดือนครึ่งค่ะเราถึงจะสามารถเก็บผลผลิตได้นะคะ
ตรงไหนอีกบ้างคะที่พาไป
ตรงไหนอีกบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าค่ะมีตัวไหนที่แนะนำให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจหรือว่ามี จุดเด่นอะไรบ้างคะช่วยอธิบายช่วยแนะนำทีค่ะ
ค่ะเมื่อมาถึงวิสาหกิจชุมชนที่เป็นมะปี๊ดอยู่แล้วเนาะอันดับแรกคือคุณต้องได้ทานน้ำมะปี๊ดค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้ำมะปี๊ดของเราก็มีหลายสูตรนะคะตัวนี้เป็นสูตรดั้งเดิมค่ะตัวนี้เป็นมะปี๊ดผสมอัญชันค่ะเราปลูกอัญชันเองนะคะ
อ่า แล้วอันนี้ล่ะคะ
อ๋ออันนี้เป็นเกล็ดหิมะค่ะเป็นการปั่นสดค่ะอันนี้ให้ความสดชื่นค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ลองทานยัง
ยังเลยค่ะเดี๋ยวได้ลองทานค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลองทานนะคะค่ะในส่วนอื่นที่เราจะมีผลิตภัณฑ์ที่จะนำกลับบ้านนะคะก็เป็นพวกแยมค่ะอันนี้เราทำจากผิวเปลือกกันนะคะค่ะ
อืม
ชุดนี้พวกนี้จะมีฤทธิ์ขับลมในท้องค่ะชุ่มคอค่ะ
ค่ะอ๋อเห็นมีจัดเป็นเซตด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีเซตด้วยค่ะอันนี้3ขวด100 บาทค่ะ ค่ะนอกจากนั้นค่ะเราก็จะมี มะปี๊ดกวนค่ะที่ทำจากผิวเปลือกเช่นกันค่ะมะปี๊ดแช่อิ่มค่ะซึ่งอันนี้ทำจากผิวเปลือกเช่นกันนะคะ
อืม แล้วอันนี้
ค่ะอันนี้เป็นหมี่กรอบซอสมะปี๊ดค่ะค่ะตัวนี้เป็นของฝากแล้วก็เป็นของทานเล่นได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นซอสเหมือนกันด้วยไหมคะหรือเป็นแยมคะ
ตัวนี้เป็นแยมค่ะค่ะเป็น
แยมจากตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นขนมปังทาแยมค่ะค่ะ
อ๋อ
ซึ่งอร่อยมากค่ะอันนี้จะเป็นในเรื่องของ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะซึ่งบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้ทะเลค่ะจะมีอาหารทะเลจำนวนมากค่ะเราก็เลยลองมาผลิตเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดดูค่ะบ้านเราเรียกว่าน้ำพริกเกลือนะจ้ะ
ค่ะ
ทีนี้เราทำเป็น5สูตร
เอ มีสูตรอะไรบ้างคะ
มีสูตรเผ็ดน้อยดั้งเดิมโหระพา
อืม
ผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเห็นอันนี้มีอันนี้คือ
อันนี้เป็นชามาปี๊ดนะคะเราจะเอาไปชงกับน้ำร้อนดื่มค่ะตัวนี้ขับลมในท้อง
อื ม
ค่ะ เหมาะกับผู้สูงอายุค่ะเพราะเราดองกับน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นมีพวกเครื่องสำอางด้วยนี่คะ
ตอนนี้ค่ะเรานำมา
อ่า
ทั้งลูกกระหักสกัดค่ะแล้วก็ทำเป็นเจลล้างมือค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะที่กำลังทดลองอยู่นะคะค่ะ
อืม อันนี้คือ
อันนี้เป็นเจลล้างมือเหมือนกันค่ะแต่เป็นขวดใหญ่ค่ะอันนี้เราทำเป็นขนาดพกพา
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ โปรแกรมท่องเที่ยวที่นี่มีอะไรบ้างคะที่น่าสนใจ
ค่ะถ้าเรามานะคะเราจะได้เจอกับสวนมะปี๊ค่ะแล้วก็การแปรรูปค่ะการเรียนรู้เรื่องของสายพันธุ์นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะพาท่านค่ะไปล่องเรือค่ะพายคายักชมเหยี่ยวแดงค่ะ
อืม อ๋อค่ะ